คุณวิศรัตน์เหรอ วิศรัตน์โอเคอ่า ภาษาไม่มีวรรณยุกต์ลุงจะ แย่หน่อยนะฮะลุงครับ ผมปวดหลังคอ หลังคอแถมไหล่กันแล้วกันอ่ะหลังคอไหล่เป็น set up เข้ามาเลยแหละครับ <laughs> เวลานั่งทำงานอยู่ที่หน้าจอนานๆมักจะเป็นอยู่เสมอดียังไม่ถึงขั้นลุกขึ้นมานะหัวทิ่มเลย ถึงยังไม่แซบนะครับเวียนหัวหัวทิ่มเลยนะครับ นั่นแหละก็คือไปหาเขาก็บอกนั่นคืออาการของออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรม ก็นั่งทำงานผ่านจอคือเรื่องคลื่นและความถี่ฮะผ่านหน้าจอวันนี้ แทบทุกรายพวกเล่นเกมยิ่งหนักนะครับเอาฮะเราทำงานกันเอาป้องกันเนาะ ป้องกันไม่ให้มันเป็นอีกแต่ก่อนมันต้องล้างของเก่าก่อน โอเคนะแล้วก็ป้องกันของใหม่ไม่ให้เข้า นี่คือพลังงานบริสุทธิ์มันทำงานแบบนี้ ทีนี้ในการล้างของเก่า ใส่หูเสียบเสียบฟังโอเคนะ เสร็จแล้วก็ดื่มน้ำไปก่อนตื้อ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 สองสามกึก เสร็จแล้วก็สูด อากาศเข้าไปทางจมูกนะครับปืดกลั้นนานๆแค่นี้เองครับไม่มีอะไร เป็นตัวหลักเลยนะ สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆอากาศจะแตกตัว มันจะเกิดความร้อนขึ้นมา ไอ้เจ้าความร้อนตัวนี้คือพลังงานที่บริสุทธิ์มันจะทำงานแล้วมันจะไปคลีนไปเคลียร์ นะเซลล์หรือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นระบบประสาท มันก็จะไหลออกเหลือเชื่อมากครับลุงจะเรียกว่าพลังงานไม่บริสุทธิ์ของตัวคุณฝั่งลุงมีพลังงานที่บริสุทธิ์เยอะเลย แต่ผ่านเสียงนะอย่าลืมนะดื่มน้ำสูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆฟังเสียงให้ดีแค่นี้เองครับหลักการมีแค่นั้นเองไป อ่าบีบกรบขมับขมับกดขมับ นะท้ายทอยก้มเงยแงนสายหน้าซ้ายขวา หมุนหัวซ้ายขวาขวาซ้าย มันจะเบาหัว เบาตัวและหายใจโล่ง ได้ไหมครับคลีนเคลียร์หมดไหมครับ ถ้าหมดมันจะเบาหัวเบาตัวหายใจโล่งนะครับแล้วก็จะป้องกันไม่ให้มันเป็นดังเดิมอีกแล้วครับคุณ วิศ รัตน์นะครับโอเค จบข่าวครับผมได้ความประกันนะอย่าลืม พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ thank you ครับผม